อืม เพศอายุอาการ การรักษาล่าสุด เพศอายุอาการ การรักษาล่าสุด
เออเอาแค่นี้ก็พอไม่งั้นเราจะเสียเวลามากกับการรีวิวเคสเข้าใจปะ เราต้องคิด to the point เลยอืม
ครับ
ย้ำนะเอาอาการรักษาล่าสุด
ครับ
โอเค
เพศอายุอาการ การรักษาล่าสุด
อืม
เพศอายุอาการ การรักษาล่าสุด
มิมคุยกับใครอะ
เดน อี เอ็น ที ครับ
อ๋อเหรอ เออเรารู้ได้ไงอะ
ไม่เหนื่อย ไม่มีเหงื่อ ไม่รีบ แผนกที่ใกล้ที่สุดคือแผนกหูคอจมูก แล้วก็ป้ายชื่อครับ
เหลือคนไข้แค่คนเดียว
ไกลขนาดนี้เห็นได้ไงอะ
ค่าสายตาผมปกติครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย